มาดูในเรื่องของหัวขโมย จะบอกว่าเป็นหัวขโมย
ยังไงครับ
มันยังไง หัวขโมยหน้าตาน่ารัก อ่ะเขาบอกกันค่ะ เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตื่นขึ้นมาเปิดร้านตามปกติ แต่สังเกตเห็นดอกแก้วหลังร้าน เพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะคะ ใบดอกแก้วสีเขียวหายไปหมดเกือบทั้งต้น สุดท้ายพบหัวขโมยเป็นหนอนผีเสื้อราตรีหน้าตาบ้องแบ๊วค่ะ เจ้าของร้านขายก๋วยจั๊บย่านตำบลป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ ตื่นขึ้นมาเปิดร้านขายของตามปกติ และเมื่อเปิดประตูหลังร้านไปนะคะ ก็สังเกตเห็นต้นดอกแก้วที่ปลูกไว้ในกระถางหลังบ้าน 2 ต้นค่ะ พบว่ามี 1 ต้น ใบต้นของดอกแก้วหายไปเกือบทั้งต้นนะคะ เหลือแต่ก้าน ก็ทำให้รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ทั้งที่เมื่อวานนี้นะคะ ยังมีต้นเนี่ยเต็มต้นเลย แต่เมื่อสังเกตไปมาก็พบต้นตอ หรือเจ้าหัวขโมยนะคะ เป็นเจ้าหนอนสีเขียว ซึ่งเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อราตรีค่ะ หน้าตานี่บ้องแบ๊วนะคะ มีตาโต แอบมากิน เมื่อนับดูเนี่ยนะคะ พบว่ามีมากถึง 18 ตัวค่ะ
น้องสาวเจ้าของร้านนะครับบอกว่าเป็นคนไม่กลัวหนอนครับใช้มือลูบตัวจะนิ่มๆ บางคนไม่กลัวจริงๆเนาะหรือจับเจ้าหนอนขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่นะครับแต่บางคนกลัวครับถึงกับวิ่งหนีหนอนแต่ละตัวมีขนาดไม่เท่ากันนะครับตามอายุมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่และคาดว่าภายในสัปดาห์นี้หนอนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นตัวดักแด้ก่อนจะกลายเป็นผีเสื้อราตรีบินออกหากินตามวงจรชีวิตต่อไปครับ
ใช่